สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำวิธีนะครับการเลี้ยวออกจากซอยนะครับ เลี้ยวยังไงนะครับไม่ให้ล้อหลังนะครับไปปีนฟุตบาทนะครับก็มีเพื่อนๆนะครับหลายคน ถามเข้ามานะครับว่าเวลาเลี้ยวออกจากซอยเนี่ย ล้อหลังชอบปีนฟุตบาททุกทีเลยเราต้องกะยังไงนะครับเวลาออกจากซอยเนี่ยไม่ให้ล้อหลังนะครับไปปีนฟุตบาทนะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ในการ ออกจากปากซอยนะครับ วิธีกะนะครับว่าไม่ให้ล้อหลังนี้ปีนฟุตบาทนะครับก็ใช้เทคนิคเดียวนะครับ กับ การกะระยะในการจอดนะครับก็คือว่าเราจะใช้นะครับกระจกมองข้างนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็ เราจะใช้กระจกมองข้างนะครับในการกะระยะนะครับ วิธีการในการกะระยะนะครับก็คือว่า เราจะใช้นะครับกระจกมองข้างเนี่ยให้เลยฟุตบาทไปนะครับประมาณคืบหนึ่งครับประมาณคืบหนึ่งถ้าเราเห็นว่านะครับก็คือ กระจกนะครับส่วนล่างของกระจกนะครับ ให้เลยฟุตบาทไปนะครับประมาณคืบหนึ่งประมาณนี้ครับแล้วก็เราก็หักพวงมาลัยเลยนะครับถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับก็ให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ เลยขอบฟุตบาทไปนะครับนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็พอเลยไปนิดนึงปุ๊บเราก็หมุนซ้ายหมดเลยครับหมุนซ้ายให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็หมุนออกไปครับแล้วก็พอหมุนออกไปนะครับได้สักระยะหนึ่งก็ค่อยๆคืนนะครับค่อยๆคืนแล้วล้อหลังมันจะไม่ ปีนฟุตบาทนะครับส่วนจะออกขวาเช่นกันครับก็ให้กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างนี่ครับเลยนะครับฟุตบาทมาหน่อยหนึ่งครับประมาณคืบนึงประมาณนี้ครับก็คือขอบฟุตบาทนะครับแล้วก็ ตัวกระจกนะครับเลยมาประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เลี้ยวออกไปได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูของจริงกันครับผม นี่นะครับเราจะออกจากปากซอยนะครับเราก็ขับมาครับ นะครับ พอเราขับมาแล้วนะครับเราก็นะครับให้มองกระจกมองข้างนะครับให้สังเกตนะครับค่อยๆออกนะครับและทีนี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับอันนี้คือขอบฟุตบาทด้านนอกนะครับตรงนี้เป็นถนนนะครับตรงนี้เป็นขอบฟุตบาทด้านนอก แล้วก็เราให้นะครับก็ด้านล่างของกระจกนะครับกระจกมองข้างนะครับเลยมาประมาณคืบหนึ่งครับประมาณนี้นะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับแล้วก็พอเลยปุ๊บนะครับเราหมุนพวงมาลัยเลยครับ หมุนพวงมาลัยให้หมดเลยนะครับ นะครับหมุนพวงมาลัยให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ เราจะพ้นออกมานะครับ นี่ครับ นี่ครับเราจะพ้นออกมานะครับจะมีระยะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นะครับแล้วก็จะมีระยะพ้นออกมานะครับ แล้วก็ หักนะครับพอออกมานะครับ ออกมาใกล้จะตรงนะครับใกล้จะตรงทางแล้วก็คืนพวงมาลัยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เราก็ สามารถนะครับ เลี้ยวรถออกมานะครับ จากซอยนะครับ โดยที่ล้อหลังไม่ปีนฟุตบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อีก หนึ่งตัวอย่างครับ เรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในการออกจากปากซอยนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ นี่ครับ แล้วก็ขับตรงไปนะครับ ทิ้งระยะห่างจากขวาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับ เราก็มาดูนะครับนี่ครับ นะครับ ให้ กระจกนะครับ ด้านล่างของกระจกนะครับ มีระยะห่างจาก ขอบฟุตบาทด้านนอกนะครับ เมื่อเราขับพ้นมาแล้วนะครับ เราก็หมุนขวาครับ หมุนขวาให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆให้ดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมหักกระจกลงนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้พวงมาลัยผมหมุนสุดแล้วนะ นี่ครับ เนี่ยเราก็จะมีระยะห่างนะครับ ระยะห่างจากรถกับตัวฟุตบาทนะครับ นี่ครับ แล้วก็ค่อยๆไปครับ ค่อยๆหมุนไปครับ นี่ค่อยๆออกมาครับ พอ รถตั้งตรงนะครับ ก็ คืนพวงมาลัยครับ นะครับ แล้วก็ขับตรงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็นี่ครับ การออกจากซอยนะครับ นี่แหละครับ เพื่อไม่ให้ล้อหลังปีนฟุตบาทนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ใช้กระจกมองข้างนะครับ เป็นไกด์ไลน์กับขอบฟุตบาทด้านนอกนะครับ ที่ติดถนนนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปฏิบัติดูครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ การเลี้ยวเข้าซอยนะครับเนี่ยเราจะเลี้ยวเข้าด้านซอยนี้นะครับ เอาละครับเปิดแล้วก็พอมาถึงนะครับ จะเข้าซอยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บนะครับ เราให้เรานะครับ สังเกตนะครับ กระจกมองข้างนะครับ นี่ครับ ด้านล่างนะครับ กับขอบฟุตบาทนะครับ นี่ครับ ให้มีระยะห่างนะครับ พอได้ระยะห่างปุ๊บเราก็หมุนขวาให้หมดเลยครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็จะมีระยะห่างนะครับ ระยะห่างนะครับ ก็จะมีระยะห่างนะครับ ระหว่างรถกับ ฟุตบาทนะครับรถหลังก็จะไม่ปีนฟุตบาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆนะครับ ค่อยๆไปนะครับ นะครับ นี่ครับ ค่อยๆไปนะครับ พอเข้าซอยได้แล้วก็คืนพวงมาลัยตรงนะครับ นี่ครับ พ้นแล้วนะครับ นี่ครับแล้วก็คืนพวงมาลัยตรงครับ ทีนี้นะครับ สมมุติว่านะครับ เราจะมาลองนะครับ ออกจากซอยฝั่งซ้ายดูนะครับ เราจะกะยังไงนะครับ นี่ครับ ขับรถมานะครับ ก็ให้นะครับ นะครับ กระจกนะครับ ขอบด้านล่างของกระจกนะครับเลยฟุตบาทมานะครับ นี่ครับเลยฟุตบาทด้านล่างมานะครับคราวนี้พอเลยมาปุ๊บเราก็หักซ้ายให้หมดเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะลดกระจกนะครับลดกระจกลงให้ดูนะครับ นะครับเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ นะครับ ค่อยๆนะครับ นี่เราพ้นนะครับนี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับระยะห่างนะครับ ระยะห่างนะครับ ระหว่างตัวรถกับขอบฟุตบาทนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เนี่ยครับถ้าเราใช้ประมาณนี้นะครับมันก็จะพ้นนะครับ เราหักพวงมาลัยนะครับ ให้กระจกนะครับเลยมาพอเราเลี้ยวปุ๊บ อันนี้มันก็จะมีระยะห่างประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ลองนำไปปฏิบัติดูครับ นะครับพอเราพ้นซอยมาปุ๊บก็คืนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ไปต่อได้เลยครับ นี่ครับถ้าเราขับมานะครับแล้วถ้าเกิดฟุตบาทมีต้นไม้ล่ะนะครับเราลองมาดูกันครับ นี่ครับเรามาปุ๊บนะครับ เราก็ดูนะครับ ให้นะครับ กระจกมองข้างนะครับกับ ตัวต้นไม้นะครับให้มีระยะห่างประมาณคืบหนึ่งนะครับแล้วเราก็หักขวาเลยครับหักขวาให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ นะครับค่อยๆดูครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีระยะห่างนะครับนี่ครับมันจะมีระยะห่างระหว่าง ขอบต้นไม้กับรถเรานะครับ นี่ครับ แล้วก็ค่อยๆไปครับนี่ดูครับค่อยๆนะครับ ให้ทำดู ผมทำให้ดูช้าๆนะครับเอาละครับ นี่ครับ นะครับเราก็ นี่พ้นมาแล้วครับพอเราพ้นปุ๊บ แล้วก็คืนพวงมาลัยตรงนะครับ แล้วขับตรงไปได้เลยครับง่ายๆครับ ทริคง่ายๆนะครับในการเลี้ยวเข้าซอยนะครับ ที่มีขอบฟุตบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันครับอีกทีหนึ่งครับ ทีนี้นะครับเราจะเลี้ยวขวานะครับ เนี่ยด้านหน้ามีขอบฟุตบาทครับมีต้นไม้นะครับ วิธีดูนะครับปุ๊บมานะครับ ให้ขอบกระจกนะครับมี ระยะห่างนะครับพอมีระยะห่างปุ๊บหมุนขวาให้หมดเลยครับ นะครับหมุนขวาให้หมดเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับก็จะมีระยะห่างนะครับระหว่างรถกับขอบฟุตบาทนะครับนี่ครับ เดี๋ยวทำให้ดูช้าๆนะครับนี่ครับ พ้นแล้วนะครับนี่ครับพอพ้นแล้วปั๊บคืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับ นี่แหละครับ เราก็ใช้ประมาณนี้นะครับใช้กะระยะนี่ครับใช้กระจกมองข้างในการกะระยะครับ มาสมมติว่าเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีต้นไม้ใช่ไหมให้มีระยะห่างระหว่างกระจกมองข้างกับต้นไม้นะครับ พอมีระยะห่างปุ๊บหมุนขวาให้หมดเลยนะครับ มองหมุนขวาปุ๊บค่อยๆไปครับค่อยๆดูครับเราค่อยๆไปมองกระจกมองข้างนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูช้าๆนะครับ นะครับ พอพ้นปุ๊บก็ เติมคันเร่งครับนิดนึงคืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับ นี่นะครับไปได้แล้วครับ เอาละครับเรียบร้อยครับผม พ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าเรา นะครับ เหมือนเดิมครับเราจะออกจากปากซอยนะครับ ซอยมีต้นไม้มีพุ่มไม้นะครับ ดูกระจกมองข้างครับ นะครับให้กระจกมองข้างเลยมานิดนึงนะครับหมุนพวงมาลัยให้หมดนะครับ นี่ครับ หมุนพวงมาลัยให้หมดปุ๊บค่อยๆมาครับ นี่ครับ ค่อยๆมาครับเนี่ยค่อยๆเนี่ยผมทำให้ดูช้าๆครับนี่เห็นไหมครับพ้นแล้วนะครับพอพ้นแล้วปุ๊บคืนพวงมาลัยตั้ง รถให้ตรงนะครับเรียบร้อยครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ทำตามได้เลยนะครับง่ายๆครับทริคง่ายๆนะครับในการเลี้ยวเข้าซอยออกจากซอยนะครับ เรามาดูกันอีกทีนึงครับ เลี้ยวขวาออกจากซอยนะครับ นี่ครับขับรถมานะครับ เข้าปากซอยนะครับชะลอรถนะครับ เมื่อชะลอรถนะครับเราก็มาสังเกตที่กระจกมองข้างครับ นะครับกระจกมองข้างนะครับให้เลยนะครับให้มีระยะห่างนะครับ ให้มีระยะห่างนะครับระหว่างรถนะครับไอ้กระจกมองข้างกับ พุ่มไม้นะครับเมื่อมีนะครับเราก็หักขวาให้หมดเลยนะครับ ปล่อยรถไหลนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับช้าๆนะดูช้าๆนะครับนี่ครับ นี่นะครับ ปึ๊บ นะครับ เรามีระยะห่างนะครับมีระยะห่าง นะครับนี่ครับ ระยะห่างจากตัวถังรถกับขอบฟุตบาทนะครับ นี่ครับผมพอเรา รถตั้งตรงนะครับ เราก็ คืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับแล้วก็ขับไปได้เลยครับ นี่แหละครับการออกจากปากซอยนะครับ อันนี้สถานที่จริงนะครับนี่เราก็นะครับให้กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทนะครับพอเลยฟุตบาทปุ๊บเราเลี้ยวหักเลี้ยวซ้ายเลยครับ หักเลี้ยวซ้ายให้หมดนะครับมองขวาด้วยนะครับ มองขวาไม่มีรถมานะครับก็ไปเลยครับ นี่ครับ เราก็ ขับตรงออกมาได้เลยครับนี่ครับ พ้นออกมาแล้วนะครับ เมื่อเราขับตรงออกมาแล้วนะครับมองขวานะครับมีรถมาไหมนะครับ ไม่มีรถแท็กซี่มานะครับแล้วก็ชะลอนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ นะครับมีมอเตอร์ไซค์มานะครับ เราก็ชะลอนะครับค่อยๆแหย่ไปครับ พอมอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วนะครับเราก็ไปนะครับมานะครับเข้าเลนเรียบร้อยครับผม เราก็ไปกันต่อเลยครับ นี่ครับเราจะเลี้ยวขวานะครับ เปิดไฟเลี้ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ มองดูกระจกมองดูฝั่งขวามีรถมาไหมนะครับ ดูกระจกนะครับกระจกเลยฟุตบาทนะครับ ค่อยๆหักซ้ายไปครับค่อยๆหักไปนะครับ หักพ้นออกมาแล้วปุ๊บนะครับ พอรถตรงนะครับเราก็ ขับรถตรงไปได้เลยครับ มองกระจกนะครับกระจกเลย เลยกำแพงปั๊บ หักขวาครับหักขวาให้หมดเลยนะครับนี่ครับ นะครับแล้วก็ตรงไปได้เลยครับเดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวาข้างหน้ากันดูครับ นะครับเลี้ยวขวาอันนี้เราอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็จะโอเคหน่อยนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเพราะว่าเราจะห่างนะครับเราก็ดูนะครับกระจกเลยกำแพงปุ๊บ ค่อยหมุนพวงไป ค่อยๆหมุนพวงมาลัยนะครับแล้วก็ เร่งส่งไปนะครับ นี่ครับ พอรถตรงนะครับคืนพวงมาลัยให้รถตรงนะครับ แล้วก็ ตรงไปเลยครับโอเค ครับ คราวนี้เราจะมาออกซ้ายนะครับ เราจะออกซ้ายจากปากซอยนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับดูกระจกมองข้างนะครับ ให้เลย ฟุตบาทนะครับเห็นไหมครับให้เลยฟุตบาทมาหน่อยนึงนะครับ เราก็มองขวานะครับมีรถมาไหมนะครับไม่มีครับ หักซ้ายให้หมดเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ พอ เราก็คืนพวงมาลัยครับให้ล้อตรงนะครับพอล้อตรงปุ๊บก็ เติมคันเร่งไปได้เลยครับนี่ครับ หลักการนะครับ ก็ ให้กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทมาหน่อยนึงนะครับแล้วเราก็หักซ้ายไปเลยครับอันนี้ล้อหลังเราก็จะไม่ปีนฟุตบาทนะครับ นะครับเราจะออกจากซอยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายครับผม นะครับ ดูเลนขวานะครับ มีรถมาไหมนะครับ นี่ครับเราดูนะครับให้กระจกมองข้างนะครับเลย ฟุตบาทนะครับเราก็ค่อยจ่อไปครับมีรถมาไหมนะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็ หมุนพวงมาลัยซ้ายนะครับหมุนพวงซ้ายหมดเลยนะครับ ออกมาแล้วคืนครับ คืน ไปครับพอรถตั้งตรงแล้วก็เติมคันเร่งไปเลยครับ รถคันหลังเขาจะได้ไม่เบรกนะครับ จะได้ไม่ช้าเพราะเรานะครับมาเลยครับ การตีวงเลี้ยวออกจากซอยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับว่ารถเรานะครับชิดฝั่งซ้ายเกินไปไหมฝั่งขวาเกินไปไหมนะครับ ถ้าเราตีวงน้อยนะครับ การ สมมติว่าเราเลี้ยวขวานะครับ เราตีวงน้อยนะครับ รถมันก็จะบานออกนะครับ แต่ถ้าเราตีวงเยอะๆนะครับหมุนรอบเยอะ รถมันก็จะแคบเข้า รถก็จะแคบนะครับ วงก็จะแคบนะครับ เราก็จะไปชิดฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่ใช่ว่าออกไปปุ๊บ จะระยะห่างจากรถจะมากจะน้อยหมุนขวาให้หมดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็ฝากเตือนเพื่อนๆไว้นะครับว่า เราจะหมุนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เราต้องใช้ การกะระยะนะครับ แต่คือที่ผมแจ้งก็คือว่าที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือว่า มันประมาณนี้นะครับ ใช้หลักการประมาณนี้นะครับ ส่วนสถานการณ์จริงนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไป apply กันเอาเองนะครับ ก็คือไปกะระยะกันเอาเองนะครับ ว่าถ้าวงประมาณนี้นะครับ ต้องเลี้ยวประมาณนี้นะครับ ถ้ารถชิดไปนะครับก็เลี้ยวน้อยหน่อยนะครับแต่ถ้ารถมีระยะห่างจาก ขอบฟุตบาทเยอะไปหนาเราก็เลี้ยวเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับดูนะครับ ในสถานการณ์จริงนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะใช้ยังไงนะครับ ก็คือไม่มีหลักการตายตัวนะครับ ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆนะครับ ให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งหัดขับรถนะครับ สงสัยอะไรยังไงเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการออกจากปากซอยนะครับ ไม่ให้ล้อหลังปีนฟุตบาทนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ว่าต้องออกยังไงนะครับ ต้องเลี้ยวยังไงนะครับ ว่าไม่ให้ล้อหลังเนี่ยปีนฟุตบาทนะครับ ก็ เป็นวิธีนะครับที่เอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็เพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งนะครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ